โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะ เราจะเรียนกันเกี่ยวกับ power set คลิปนี้มันจะสั้นมากเลยนะ เพราะว่าเราเคยพูดกันไปในหัวข้อของ subset ไปแล้วนะ ก็คือว่าน้องสามารถที่จะหา subset ทั้งหมดของเซตเซตหนึ่งได้ ถูกไหมอย่างเช่น เรามีเซต A นะ เท่ากับ 1 2 3 เยอะเยอะเกินนะ เอาแค่ 2 ตัวพอเซตของ subset ทั้งหมด เซตของ subset ทั้งหมดของ A จะมีอะไรบ้าง มันก็จะมีประกอบด้วยเซตของ 1 ถูกปะโอเค เราจะไม่พลาดซ้ำสองนะ เราจะบอกว่ามันมีเซตว่างก่อน เพราะว่าเซตว่างเป็น subset ของทุกเซต แล้วก็มี 1 แล้วก็มีเซตของ 2 แล้วก็มีเซตของตัวมันเองนะ ก็คือ 1 แล้วก็ 2 ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยที่เราบอกว่ามันคือเซตของ subset ทั้งหมดของ A ตรงนี้เนี่ย เราเรียกมันว่า power set นะ หรือว่าเราเขียนเป็นตัวแปรนะ ก็คือเป็น p ของ A ซึ่ง p ตรงนี้เนี่ย มันย่อมาจาก power set นั่นเองนะ ทีนี้เราจะเห็นว่าความพิเศษของตัว power set เนี่ย มันจะมีคุณสมบัติอันหนึ่งอยู่ก็คือจำนวนสมาชิกใน power set เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ 2 ยกกำลังสมาชิกของตัวเซตที่มันไปหา power set โอเค อย่างเช่นที่พี่พูดไปคืออะไรใช่ไหม อย่างอันนี้เนี่ย เรามีสมาชิกในเซต A เนี่ยเท่ากับ 2 ถูกปะการหาสมาชิกของเซตเนี่ย เราจะใช้เครื่องหมายเป็นขีดอย่างนี้นะ เป็นขีด 2 ขีด ซึ่งมันคือเครื่องหมาย absolute นะ แต่ว่าถ้ามันใช้กับตัวของเซตเนี่ย มันจะแปลว่าเรากำลังหาจำนวนสมาชิกในเซตนั้นอยู่ อย่างเช่นถ้าข้างในเป็นเซต A ตรงนี้เนี่ย มันจะเท่ากับจำนวนสมาชิกในเซต A โอเค ทีนี้ตัว power set เนี่ย มันจะมีจำนวนสมาชิกเท่าไหร่ล่ะ มันมีคุณสมบัติก็คือว่ามันจะเป็น 2 ยกกำลังจำนวนสมาชิกของ A นะ ถ้า A มี 2 ตัว แปลว่าตรงนี้เนี่ยเราก็จะเป็น 2กำลัง 2 ก็คือ 4 ตัวนะ ใช่ ก็ power set ตามนิยามเนี่ยมีแค่นี้เลย จริงๆ เหมือนส่วนใหญ่ application จะอยู่ทางฝั่ง Pure Math นะ ซึ่งพี่คงไม่ขอไปก้าวก่ายตรงนั้นนะ อะไรประมาณนี้ครับผม